สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ
สวัสดีค่ะ
กับบอลเด็กสตอรี่เป็นรายการที่เราจะมานะครับค้นหาไอเดียทัศนคติของโค้ชของทีมงานของคนที่ทำทีมนะครับฟุตบอลเด็กของเรานะในเครือข่ายบอลเด็กอุตรดิตถ์เนาะวันนี้ก็มา เยี่ยมเยือนทางโซนพิชัยอีกทีมหนึ่งนะครับกับในเมือง FC
ค่ะ
นะครับกับน้องการครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะชื่อการค่ะเป็นโค้ชของทีมในเมือง FC ค่ะ
ในเมือง FC ที่จริงแล้วในเมือง
ใช่ค่ะ
FC นี่เริ่มต้นยังไงครับ
อ๋อเริ่มต้นจากเด็กเลยเด็กน้อยต้องชื่นชมเด็กน้อยจริงๆค่ะแบบน้องรวมกันมารวมกัน
ครับ
ไม่ได้ผ่านผู้ปกครองเลยนะคะอันนี้น้องคือแบบเด็กเลยที่เป็นเด็กเลยแบบรวมกันมา
ครับ
หนูเห็นแล้วว่า ส่งข้อความไปหาโค้ชเดี่ยวใช่ไหมหนูก็ไม่รู้น้องส่งข้อความไปบอกว่าแม่
ครับ <laughs>
จะไปแข่งบอลวันที่เท่านี้เท่านี้นะก็บอกเอ้าไปแข่งที่ไหนอะไรยังไงเราไม่เคยรู้เรื่องเลยจนได้ไปดูน้องกันใช่ตอนแรกรวมกันมามีแค่10คนเองใช่ค่ะ
ใช่ พอครั้งนั้นจำได้ว่ากำลังรับสมัครอะไรอยู่นะแล้วน้องเด้งข้อความมาปึ้งอยากพี่อยากแข่งบอล
ใช่ค่ะ ใช่
ไปได้ไหมอะไรเราก็เดี๋ยวยังไงนะ มาจากไหนยังไงกันค่อยๆถามแล้วมีโค้ชไม่มีครับพี่
ไม่มี
พอสมัครโอเคเดี๋ยวพี่รับสมัครไว้ก่อนแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่ากลัวเด็กจะมาหลอกตอนนั้นนะยังคิดว่าแบบเหมือนเด็กมาทักมาเล่นเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่มั่นใจก็บอกเฮ้ยงั้น
ค่ะ
พี่เพื่อความมั่นใจเองหาค่าสมัครมาก่อน
อืม
ที่จริงเราแอบอยู่แล้วเราจะหาสปอนเซอร์ให้ถ้ามันมาจริงอะไรอย่างเงี้ยก็รับสมัครไว้สุดท้ายมันก็ไม่รวบรวมบอกไปหักค่าขนม
อืม
หักค่าขนมคนละ
ใช่ ใช่
10คนละ100อะไรเงี้ยแล้วก็มาจ่ายค่าสมัครแล้วก็บอกเฮ้ยไอเด็กทีมนี้มันมาแบบ
ใช่ค่ะ
น่ารักมากแล้วก็น่าเอ็นดูมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะนั่นคือจุดเริ่มต้นของเด็กที่เขาอยากเล่นขึ้นมา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีความกล้ากันด้วยนะพวกเขาอะ
ใช่ใช่ EP นี้ผมว่าน่าจะชวนคุยเรื่องนี้เลยครับที่
ใช่
เป็นทีมที่เด็กรวมตัวกันแล้วเพื่ออยากเล่นโดยที่ยังไม่มีจุดเริ่มต้นคือยังไม่มีโค้ชด้วยซ้ำยังไม่มีสนามเพราะผมจำได้ว่าเขาทักมาว่าพี่หาโค้ชได้ที่ไหน
ใช่ค่ะ
<laughs> เราก็เฮ้ยเดี๋ยวทีมฟุตบอลอะไรวะต้องถามหาโค้ชอะไรเงี้ยเฮ้ยเลยไม่มีครูเหรออะไรเงี้ยไม่มีครับแล้วยังไงคือผมรวมตัวกันเองอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
สนามก็ไม่มีอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะเป็นจุดประกาย ของทีมหลายๆทีมผมเชื่อว่ามีอีกหลายทีมที่เป็นแบบนี้คือเด็กอยากเล่นแต่ไม่มีคนสนับสนุนเราแรกๆอะไรเงี้ยไม่มีคนมาดูแลให้มาสอนให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเอาพอเด็กเริ่มรวมตัวมาสนามแรกๆก็คือมาแบบงูปลาเลย
ใช่ค่ะ ใช่
มาแบบมั่วมาก <laughs> ตรงๆคือเขาว่าใช้คำว่ามั่วเลยก็ได้
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยมั่วมาก ใช่ค่ะ
เนาะว่าเขาก็มาสนุกของเขาอะไรเงี้ยตื่นเต้นบ้างตื่นสนามบ้างเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ <chuckles>
แล้ววันนั้นการไปดู
ไปค่ะไปผู้ปกครองทุกคนไปหมด
แต่ไปแบบงงๆ
งง ไปแบบงงมาก
<laughs> มันพามาแข่งอะไรเนี่ยอะไรใช่ไหม
เออใช่อะไรรายการอะไรอะไรประมาณเนี้ยแบบพากันไปดูก็อ่ะ เออก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบเออมีความคิดกันนะพวกเด็กอะ
เออ เออ
เออแล้วก็ช่างจะไปรู้มันมาจากตรงไหนก็ไม่รู้
อ่ะ
ส่งกันออกค่าสมัครเองค่าเสื้อเอง
เออ เออ
แม่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแค่ไปดูอย่างเดียววันนั้นน่ะ
ครับพอหลังจากสนามแรกที่เขาแข่งกันไปเนาะพอแข่งเสร็จปุ๊บเหมือนกับว่ามีการตื่นตัวมากขึ้นของพ่อแม่ผู้ปกครอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนแบบเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วใช่ไหม <laughs> เด็กทำกันขนาดนี้รวมกันขนาดนี้ใช่ไหมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่แข่งเสร็จปุ๊บเรา
ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ใช่ค่ะ เราก็คุยกับผู้ปกครองทุกคนใช่ค่ะแล้วแบบว่าเราหนู
อ่า
ส่วนมากถ้าเด็กมันจะปรึกษาหนูไงแม่
เออ
เพราะลูกหนูอยู่ในทีมใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ค่ะแล้วเพื่อนเขาก็จะบอกแม่แม่ว่าไงแม่ว่าไงพ่อแม่ใครพอจะเป็นโค้ชได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็รวมกลุ่มกันตั้งทีมขึ้นมาแล้วก็รวมกลุ่มกัน
เออ เออ
คุยกันในกลุ่มว่าพ่อแม่ใครว่างอะไรประมาณนี้ไม่มีใครว่างเลยมีแม่ว่างคนเดียวใช่ค่ะก็เลยเออเป็นจุดเริ่มต้นที่ตั้งทีมกันขึ้นมาแล้วพ่อแม่คนอื่นเขาก็สนับสนุนทุกคนเลยค่ะ
<laughs> เออ อืม ก็คือลูกเราเล่นอยู่แล้วด้วยก็เลย
ใช่ค่ะ
อาสามาเลย
ใช่
นำหน้ามาให้อะไรเงี้ยเนาะที่จริงเด็กเด็ก
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าเขาเรียนอยู่ที่เดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเรียนที่เดียวกัน
แต่ว่าอาจจะกระจายกันตามหลายๆหมู่บ้าน
อ๋อใช่ค่ะ
อืม
กระจายกัน
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมู่บ้านที่ใกล้ๆกันอยู่แถวนี้ก่อนเนาะอาจจะมีเพื่อนอยู่บ้างที่อยู่ไกลๆนิดนึงใช่ไหม
ใกล้ๆกันค่ะอยู่ตรงนี้ใช่ ไกลๆหน่อย แต่เรียนอยู่ห้องเดียวกันค่ะที่มาด้วยกัน
อืม ก็คือตอนแรกๆนี่ตั้งชื่อยังมั่วๆอยู่ผมจำได้ว่าผมนี่แหละเป็นคนตั้งให้
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะมีน้องคนหนึ่งมาจากหาดทับยาเราก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่รู้ตั้งชื่อทีมอะไรอะไรเงี้ยแล้วน้องมาจากไหนผมมาเข้าใจว่าเขาอยู่ทีมอยู่บ้านหาดทับยาทั้งหมดผมว่าเอางั้นก็หาดทับยายูไนเต็ดเลยก็เขียนไปให้ปรากฏว่าที่จริงมีเด็กหาดทับยาแค่คนเดียว
ใช่ ใช่ค่ะมีน้องบิงออกไปแล้วค่ะ
เออ เราออกไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วคือก็มาปรับชื่อกันใหม่จนกลายมาเป็นในเมือง FC ที่มาคืออะไรครับในเมือง
ใช่ค่ะ ในเมืองใช่ค่ะ
FC
ตอนแรกอะ คุยกันในกลุ่มละ20กว่าคนอะคุยกันอะหาชื่อกันอะมันไม่ลงตัวสักทีก็เลยแม่ก็เลยแนะนำไปบอกว่าเราอยู่โรงเรียนในเมืองส่วนใหญ่เราซ้อมกันที่โรงเรียนในเมืองตอนนั้น
เออ เออ อืม
ก็เลยบอกว่าเอาเป็นในเมืองไหมเอาเป็นชื่อโรงเรียนแต่ถ้าสมมติว่าเอาเป็นชื่อบ้านในเมือง FC เลยอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเป็นทางการไปหน่อยเป็นชื่อโรงเรียนก็เลยบอกเอาแค่ในเมืองก็พอเนาะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกโอเคครับโอเคครับก็เลยได้ที่มาเป็นในเมือง FC ใช่ค่ะ
เออ อ่าไปชื่อโรงเรียน อืม ก็ไปเป็นในเมือง FC ก็คือชื่อโรงเรียนนั่นแหละที่เด็กๆรวมตัวกันอยู่เรียนกันอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะก็หลังจากที่เราเห็นเนาะเห็นพัฒนาการจากวันแรกที่เขาแบบมารวมกันแบบเล่นๆสนุกๆทีมนิดเดียวไม่
ใช่ ใช่
กี่คน ตอนเนี้ยผมเห็นว่าในเมือง FC มันพัฒนาไปเร็วมาก
มาก
ต้องบอกว่าก้าวกระโดดด้วยซ้ำคือทั้งผลงานแล้วก็ตัวของเด็กๆเนาะที่เขาพัฒนาขึ้นมาความตั้งใจ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันถึงขยับมาถึงณตอนนี้
ส่วนมากเด็กเด็กทุกคนเลยนะคะที่มาแรกๆคือเตะบอลก็ไม่เป็น
ครับ อืม
แล้วก็บางคนก็รูปร่างออกท้วมๆอ้วนๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
แล้วก็พอเราได้มารวมกันเราได้มาคุยกันปุ๊บ แล้วเด็กอะเหมือนคือเขามีพัฒนาการกัน
อืม
ใช่ค่ะเขาตั้งใจซ้อมเขาขยัน
ครับ
เขาแบบช่วยกันคนนั้นดีคนนี้ไม่ดีคนนี้มีดีทางไหนทางไหนอะไรเงี้ยเขาจะช่วยกันเสนอ
อืม
เพราะหนูตอนเย็นอะเวลาหนูซ้อมบอลปุ๊บหนูจะคุยกับเขา ว่า น้องบาสอย่างน้องบาสใช่ไหมคะยกตัวอย่างนะคะน้องบาสตอนแรกอะน้องบาสอะเตะแรงอย่างเดียวบอลอะเตะไม่เป็น
อ่า อืม อืม
เราก็น้องบาสเนี่ยเตะบอลแรงนะเราก็เลยมาสอนเทคนิคเขาว่าบาสเตะบอลแบบนี้นะ ทำแบบนี้ทำแบบนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะแบบให้เขา เหมือนให้เขาพัฒนาตัวเองไปด้วยเราก็สอนเขาด้วยจนเขาเตะบอลเป็นจนเขาเตะบอลอันนั้นแล้วสมมติว่าอย่างน้องตังน้องตังเราแบบเวลาเราซ้อมกันเราก็จะเห็นน้องตังเล่นกองกลาง
อืม อืม
อะไรประมาณเนี้ยค่ะเราจะจับเขาอยู่ทุกกันทุกตำแหน่ง
เหมือนได้ลองไปทั่วๆ
ใช่ค่ะลองจนได้แบบว่าคนนั้นอยู่ปีกซ้ายคนนี้อยู่ปีกขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีแบบเราจะมองเห็นเองว่าเด็กคนนี้เหมาะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อันนี้คือเรื่องของพัฒนาการเด็กคราวนี้แอบถามมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ใครเป็นโค้ช
ฮะ หนู
<laughs> เป็นเองด้วย
เป็นเอง หนู
<laughs> เป็นโค้ชเองแล้วเราเอาความรู้อะไรมาจากไหนหรือว่ายังไง
ใช่ ก็เมื่อก่อนหนูก็เล่นบอลใช่ค่ะก็แต่ไม่ได้เล่นบอลแบบว่าเป็นอะไรทางการอะไรขนาดนั้นเล่น
อ๋อ คือชอบแล้วก็ไปเล่นกับเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะหนูก็มีบ้างมีนิดนึงเทคนิคอะไรมีแค่นั้นแล้วก็ส่วนมากก็จะดู YouTube เอา
อื
ดู YouTube แล้วเทคนิคมาสอนใช่ค่ะ
ก็คือศึกษาเอาเพราะทุกวันนี้มันมีโลกออนไลน์เนาะมันเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ หนูโอ้หนูศึกษาเยอะมากหนูกลับบ้านไปหนูคือต้องดูแบบดูแล้วเราจะเอาอะไรมาสอนเด็กดีพรุ่งนี้อย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแฟนช่วยด้วย
อ่าอ่า อืม อืม
แฟนก็เล่นบอลเหมือนกัน
อืมแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีไม่ได้เป็นโค้ชทางการไม่ได้ไปศึกษาอะไรมาเลย
เป็นความชอบ ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่
ก็คือเอาครูพักลักจำมาเนาะดูจากสื่อบ้างอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แต่ต้องชื่นชมครับเพราะว่าเห็นพัฒนาการของน้องดีขึ้นเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เนอะจากวันแรกที่อย่างที่บอกไม่ชนะใครเลยแม้แต่แมตช์เดียว
ใช่
จากนั้นมันเริ่มมีเสมอ เริ่มมีชนะจุดโทษเนี่ยนะเริ่มค่อยๆเข้ามาแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ
มาสนามหลังๆนี่คือแบบต้องบอกว่าฟอร์มแรงมาก
แรง
น้องๆเล่นดีตั้งใจแล้วก็เหมือนมี passion
ใช่ค่ะ
เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังติด อาถรรพ์ของตัวเอง
ใช่
<laughs> คือรอบ8ทีม
ใช่
คือฟอร์มดีแค่ไหนพอถึงรอบลึกๆมันเหมือนกับเด็กตื่นเต้นตื่น
ใช่ ใจใช่ค่ะหนู
อะไรสักอย่างหลายๆอย่างที่ประกอบกันเนาะก็คือเป็น
อืม
อาจจะเป็นเรื่องของประสบการณ์นะเพราะเด็กเพิ่งเริ่มตัวมาแล้วก็เหมือนกับค่อยๆค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะแต่ว่าเห็นว่าแอบว่าไปได้ถ้วยอะไรมา
อ๋อได้ถ้วยดอกไม้ค่ะโรงเรียนวัดดอกไม้ใช่ค่ะรายการ
อ๋อหมายถึงรายการรายการในอำเภอ
ใช่ค่ะเมื่อวันที่25เนี้ยค่ะ 25 ใช่ค่ะ
เออ ที่ผ่านมาใกล้ๆนี่เอง ก็คือเด็กก็ไปแข่งขัน
ใช่ค่ะได้ที่3ร่วมมาค่ะ
อย่างนั้นก็ปลดล็อกตัวเองนิดๆแล้ว <laughs> มีถ้วยติดมือตัวเองมาแล้วอันนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้สำหรับการพัฒนาขึ้นไปคราวนี้ในมิติ
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
ชุมชนพ่อแม่ เขาเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากเห็นลูกมาปุ๊บ
โอ้พ่อแม่ทุกคนแบบน่ารักมากน่ารักทุกคน
แรกๆผมเชื่อว่าตื่นเต้นแน่ๆ
ใช่
<laughs> เห็นลูกตัวเองไปแข่ง
ใช่โอ้โฮน่ารักมากทุกคนเลยสนับสนุนกันทุกคนพ่อแม่สนามบางคนนะสนามทุกสนามเลยนะคะ
มาไม่ได้ก็ให้ทุนมาช่วย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วเสื้อผ้าทุกสนามจริงๆ <chuckles>
<laughs> ตอนนี้ต้องบอกว่า
ตัดชุดให้ทุกสนาม
เอาผมจำได้ว่าสนามแรกเนี่ยผมนี่แหละไปหาสปอนเซอร์มาตัดให้น้อง
ใช่ค่ะใช่
แต่สักพักหนึ่งมันเหมือนกับตอนนี้น้องเริ่มมีคนมาช่วยหนุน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 จนกลายเป็นน่าจะเป็นอีกทีมหนึ่งที่มีชุดน่าจะเยอะกว่า
สี่แล้ว
ทีมอื่นแล้ว <laughs> เนาะอันนี้ก็ถือว่ามีความส่วนร่วมของชุมชนที่เยอะขึ้นเนาะพ่อแม่เขาเห็นสิ่งที่ลูกอยากทำอยากเล่นใช่ไหม
สี่ชุดแล้ว <chuckles> ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
พอไปร่วมรายการบอลเด็กอยากถามในฐานะทั้งโค้ชหรือพ่อแม่เนาะ
ค่ะ
ที่เราไปร่วมรายการบอลเด็กเรารู้สึกยังไงบ้างตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
รู้สึกดีใจนะคะดีใจมากเลยที่แบบว่าได้เห็นตอนแรกนะคะตอนแรกสมมติว่าเราอยู่แบบเนี้ยเราส่งตามแถวบ้านแบบเนี้ยมันไม่มีอยู่แล้วตามบ้านเราแบบเนี้ยแล้วมันก็ส่งไม่ได้ด้วยอะไรประมาณเนี้ยเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วพอเด็กพอได้เข้าไปในรายการบอลเด็กรู้สึกว่าเด็ก
ครับ อ่า อ่า
เหมือนจะสมมติว่าบางคนที่เขาเรียนไม่ดีเขาก็จะโดนพ่อแม่บังคับมาแบบว่า
อ่า อ่า
ถ้าอยากเล่นบอลก็ต้องตั้งใจเรียนใช่ไหมคะใช่
อืม
แล้วยิ่งเขามีความมุ่งมั่นยิ่งเขาแบบ มีความที่แบบเขาอยากเล่นอะไรประมาณเนี้ยถ้า
ครับ
เขาก็เลยแบบว่าน่าจะพัฒนาตัวเองขยันขยันกันทุกคน
เหมือนมีเป้าหมาย
ใช่ค่ะมีเป้าหมาย
มีรายการมีโอกาสให้เขาได้ไปแสดงโชว์แสดงความสามารถใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ ใช่
แล้วเราไปเจอทีมอื่นๆ รู้สึกยังไงบ้างตอนแรกๆกลัว <laughs> คือไปเห็น
ค่ะรู้สึกกลัว กลัวแทนเด็กเลย ใช่
เขามีโค้ชเขามีแบบเป็นทางการมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่กลัวแทนเด็กเลย
เออ
แต่เราก็ต้องใจดี
เออ
ใจดีกว่าเด็กไว้หน่อยใจดีแบบเราต้องอันนั้นกับเด็กหน่อยเข้าใจไหมคะแบบ
ก็คือพยายามปลุกใจเราก็กลัวแหละแต่เราต้องทำตามให้เราให้รู้สึกว่าไม่กลัวใช่ไหม
เออใช่ ใช่ เออแต่เราต้องบอกแต่เราต้องมั่นใจเด็กเราใช่ค่ะ
เออ มุมหนึ่งที่รู้สึกว่าอาจจะแตกต่างจากทีมอื่นทีมอื่นเขามีโค้ชเป็นเรื่องเป็นราวทำเวลาไปเขามีทีมงานเป็นจริงจังเลยเนาะแต่ทีมเนี้ยเป็นทีมที่แบบชุมชนไป
ใช่ค่ะ อืม
แนะแนวทางให้หน่อยว่าถ้าจะทำจริงๆทำยังไงบ้างมันเจออะไรบ้างมีอุปสรรคไหมอ่ะ
มี
<laughs> เล่าให้ฟังได้ไหมครับอุปสรรคที่มันเราเจออะไรบ้างครับ
ก็เรื่องเงิน
เออ
แล้วเรื่องเงินเลยอันดับแรก
ครับ
คือก็ ทั่วไปเนาะเรื่องเงินมันก็ต้องสำคัญอยู่แล้วที่หนึ่งเลยทั้งเรื่องค่าน้ำมันเพราะหนูเองคือถ้าใจไม่รักทำไม่ได้อยู่แล้วตรงเนี้ยพี่ใช่หนูพูดเลยนะว่าของหนูเองอะอุปสรรคนะคือเรื่องเงิน
เออ ครับ ครับ อืม
แล้วก็เราไปรับเด็กทุกวันอะ
ครับ
รับเด็กมาซ้อมที่นี่อะแล้วทั้งอาทิตย์อะ7 วันอะวันละเท่าไหร่อะเดือนละเท่าไหร่อันนี้พูดเลยนะ
เออ เออ
ใช่ค่ะแล้วเราก็อ๋อสองคนเราทำงานก็โอเค
เออ
ก็แบบใจรักอะพี่ใจรักอยากทำตรงนี้เห็นเด็กเล่นแล้วเด็กมีความสุขสนุกแล้วเรื่องการเรียนก็พัฒนาขึ้นนะคะเด็กอะ
อืม อืมไม่ว่าจะเป็นสโมสรทางเป็นทางการหรือไม่ทางการเพราะว่าการแข่งขันฟุตบอลเนาะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแค่ค่าสมัคร
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ที่จริงแล้วมันมีค่าอื่นอีก มหาโมโหลาน
ใช่
ค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำมันค่าโน่นค่านี่
ไม่ได้คิด <chuckles> ค่านั้นน่ะ
<laughs> เด็กหิวอยากกิน
ค่านั้นเยอะเยอะ โอ้โฮพี่
แวะเซเว่นทีนึงเราก็ต้องควักถูกไหม
หนู หนูอยากจะพูดเลยเรื่องค่าขนมเด็กเนี่ยโอ้โฮหนูโดนไปทีละแบบ
คือแรกๆเราไม่เคยเจอถูกไหมเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างเราเห็นเม็ดเงินแค่เฮ้ยเต็มที่แค่สมัครค่าน้ำมันอ่ะเต็มที่ขนาดนี้ใช่ไหมแต่ลึกๆแล้วมันมีแบบทับซ้อนยิบย่อยที่แบบบางทีเราคิดไม่ได้ด้วยซ้ำผมเห็นแล้วแอบเห็นที่จริงว่าเราอยู่ในกลุ่มไลน์ด้วยกันเราเห็นอยู่ก็คือบางทีพยายามจะชี้แจงให้เขาฟัง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ อืม ใช่ค่ะ ใช่ ย่อย ใช่ ใช่ อา
นะแต่ว่าในมิติของการทำฟุตบอลแบบเนี้ย ผมก็เจอในทีมห้วยก้างผมก็เจอก็คือ
อืม
บางอย่างเราไม่สามารถชี้แจงได้
ใช่ค่ะไม่สามารถชี้แจงได้อะพี่
บางคน ไปอย่างเงี้ย10 กว่าคนเงี้ยไอ้9 คนมีตังค์กินเซเว่นอีกคนไม่มีอ่ะ
ไม่มี
นั่งมองหน้า
ใช่ค่ะ
ไอ้เราจะไม่ควักก็ไม่ได้
ใช่
<laughs> เราก็ต้องควักซึ่งพอควักเสร็จปุ๊บจะไปชี้แจงในกลุ่มว่าเราจ่ายนี่ไปมันก็ไม่ได้บางทีเราก็ไม่อยากชี้แจงเราก็ต้องไหวต้องควักไปอะไรเงี้ยเนาะอันนี้เป็นมิติที่ทุกทีมเจอเหมือนกัน
อืม อืม ใช่ค่ะ
นะแต่ว่าพอสักระยะหนึ่งพ่อแม่ก็เริ่มเข้าใจถูกไหมผมเห็นละ
ใช่ค่ะ
พ่อแม่เริ่มสนับสนุน
ใช่
บางคนที่เขาเข้าใจเขาก็จะเหมือนกับเฮ้ยโอนให้เลยเรารู้ว่าต้องใช้อะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาโอนให้เลยเขาโอนให้เลยบางคน
ใช่ใช่ใช่ ก็คือส่วนหนึ่งต้องชมการด้วยว่าคือพยายามทำเหมือนโปร่งใส
ใช่ค่ะ
พยายามทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเราใช้จ่ายอะไรนะ
ค่ะ หนูใช้จ่ายอะไรหนูแจ้งตลอด
ใช่ใช่มันเหมือนเป็นความจริงใจที่เขาก็จะไว้ใจ
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าคนเขาไว้ใจเขาก็จะสนับสนุนมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเนาะอันนี้มิติของการสนับสนุนในแต่ละทีมอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
คราวเนี้ย สำหรับการไปแข่งขันเนาะเราเห็นละวิธีการในการจัดการอย่างเงี้ย ผมเห็นเหมือนโค้ชหลายคนมาก พ่อแม่ช่วยกันตะโกน
ใช่พ่อแม่ส่วนมากจะเป็นพ่อแม่
เราไปกันอันนี้ต้องชื่นชมอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าไกลแค่ไหนก็ยังขนกันไป
ใช่ค่ะ
อันนี้คุยกันยังไงบ้างครับ
ฮะ
พ่อแม่เขา เราคุยแต่เราตกลงอะไรกันยังไงเขาถึงไปกันขนาดนั้นอ่ะ
อ๋อ ส่วนมากอะจะมีพ่อแม่น้องสตังค์อีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็ทางล็อก17อีกกลุ่มหนึ่งที่เขาส่วนมากเขาไปตั้งแต่สนามแรกเหมือนกัน
อ่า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  อืม อ่าอ่าอ่า
อันนั้นเขาอาสาไปกันเองค่ะ
เหมือนอยากไปดูลูก
ใช่ค่ะ ใช่อยากไปดูลูกอยากมีส่วนร่วม
เออ เออรถไม่พอบอกนะใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ ส่วนมากก็ 2คัน3คันอะ3 คันของหนู2คันแล้วก็ของ
ใช่ใช่ใช่
พ่อแม่สตังค์อีกคันหนึ่งใช่ค่ะขนกันไป
อืม เพราะภาพบรรยากาศของทีมในเมืองเราเห็นว่านั่นแหละครับมาเห็นคือมันไม่ใช่มีแค่โค้ชบางทีมอ่ะเขาจัดการเป็นเรื่องเป็นราวในอย่างผมเนี่ยแรกๆมาไม่มีใครไปดูเลยก็มีผมนี่แหละกับเด็กๆจนเด็กๆถามว่าพี่แล้วพ่อแม่เราไม่เห็นมาดูมั้งเลยเหรออะไรเงี้ยหลายๆทีมจะเจอแบบนั้นแต่ในเมืองอ่ะแรกๆอาจวันแรกสนามแรกก็เป็นแบบนั้นเพราะพ่อแม่ยังงงๆอยู่
อืม อืม ใช่ค่ะ ใช่งงงมาก
อ่า แต่พอสนาม2 3 4 5มาเรื่อยๆพ่อแม่เหมือนตาม มันมีอยู่สนามหนึ่งผมจำได้เหมือนจะแทบจะคนทั้งหมู่บ้านอ่ะ
เหมือนสนามเทคนิคใช่ไหมคะ
ที่ ไม่รู้ผมจำไม่ได้ที่เห็นไปแบบ
ไม่ใช่ ใช่ๆไม่ใช่
แทบจะเป็นรถบัสอ่ะคนเยอะมากแล้วก็มันเหมือนบรรยากาศมันน่ารักมาก
เออ ใช่ค่ะ ใช่น่าจะสนามน้ำริดเทคนิคอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่
น้ำลิดกับเทคนิคถ้าทำไม่ผิดก็คือมิติเนี้ยมันผมว่ามันทดแทนกับการที่ไม่มีโค้ชเป็นทางการได้
เยอะ
คือเด็กรู้สึกอุ่นใจมีพ่อแม่อยู่ข้างหลัง
ใช่ค่ะ
มีคนมาเชียร์อยู่อะไรอย่างเงี้ยบางทีฟุตบอลเด็กมันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีโค้ชที่เก่งขนาดนั้นก็ได้
ใช่ค่ะ
ถูกไหมแต่เด็กเขาสนุกของเขาไปกันเองอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้พอเห็นการบอกว่าแอบเล่นบอลมีทีมเชียร์ไหม
เขาสนุก ฮะ
เป็นเด็กปืนเด็กผีเด็กหงเด็ก
อา
<laughs>
เด็กหงส์อยู่แล้วพี่ <laughs> เด็กหงส์เหมือนพี่เก
เด็กหงเด็กหง เออใช่เหรอไอ้เก๋เด็กหงเอาเด็กหงเหรอ
ใช่พี่เกเด็กหงส์ อาเด็กหงส์ค่ะเด็กหงส์
<laughs> ไม่อยากพูดแล้วพูดไม่ได้วะ
<laughs>
<laughs> ไม่อย่างงี้พอที่ถามเพราะว่าบางทีแล้วโค้ชหลายๆคนเขาก็จะดูสไตล์วิธีการทีมที่เราชอบ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ได้เอามาใช้กับเด็กๆบ้างไหม
เอามานะพี่
อืม
ส่วนมากหนูชอบดูบอลอันืนี้พูดจริงๆเลยนะว่าชอบ
อ ม มีความชอบส่วนตัวอยู่แล้ว
ดูสไตล์การเล่นค่ะใช่ดูสไตล์การเล่นแล้วก็เอามาปรับใช้กับเด็ก
ครับ อืม
คนนี้เหมาะแบบนี้นะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็เหมือนให้เขาดูเป็นตัวอย่างว่าเฮ้ย
ใช่ค่ะส่วนมากหนูจะดูจากยูทูบด้วย
อ่า
แล้วก็ดูจากบอลด้วยแล้วก็จะเอามาแบบเราจะมีกลุ่มบอลเด็กของเราอีกกลุ่มหนึ่งของที่แบบมีแต่เด็กเลยเรามีโค้ชอยู่คนเดียว
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
ใช่ค่ะเราก็จะแชร์กันในนั้นว่าเราวันนี้เราเล่นแบบนี้ไหมเราทำแบบนี้กันไหมอะไรอย่างเงี้ยืค่ะ
อ ม เหมือนจะ
เด็กเขาบอกว่าอ๋อโอเคนะพี่อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแลกเปลี่ยนให้เขาฟัง
ใช่ค่ะเวลามีอะไรเราจะคุยกันใน LINE เด็กเด็กดื้อเด็กมีวินัยเด็กไม่มีวินัยเราจะพูดกันใน LINE
อืม
ใครทะเลาะกันอะไรเราก็จะคุยกันใน LINE
เหมือนเปิดอกคุยกัน
เนี่ยใช่ค่ะใช่เปิดอกคุยกันเด็กก็จะขอโทษกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าผิดกันจริง
ไม่จริงผมแอบเห็นมีอยู่สนามหนึ่งที่ว่าเด็กแพ้ร้องไห้เหมือนจะทะเลาะอะไรกันสักอย่างหนึ่งอะแล้วก็เหมือนเรียกมาปรับความเข้าใจกัน
ๆอ
นั่งร้องห้อ๋งร้องไห้กันข้างสนามอะไรอย่างงี้
อ ใช่ ใช่
ทำไมถึงใช้เทคนิค เปิดอกเปิดใจคุยกับเด็กๆมันได้ผลไหมหรือว่ายังไง
ได้ผล
อ่า
ได้ผลมากเลย
ยังไงบ้าง
มันสมมุติว่าเราไปคุยกันปุ๊บ เราจะมีแบบเหมือนจะมีแบบว่าข้ออะหนูจะถามทุกคนเลยนะแบบว่าหนูเป็นโค้ชใช่ไหมคะหนูจะถามทุกคนเลยว่า
ครับ
น้องจะนั่งเลยหน้ากระดานจะถามบาสวันนี้รู้สึกยังไง ที่แพ้อะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็น้องก็จะพูดความรู้สึกความในใจออกมาหนูก็จะถามว่าแล้ววันนี้บาสเล่นดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันให้เขาสะท้อนตัวเองอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะให้เขาพูดสะท้อนตัวเองหนูถามทุกคนในทีมเลยบางคนก็พูดไม่ได้ร้องไห้บางคนไม่พูดเลย
อืม
ใช่ค่ะเหมือนแบบเขาก็ยังแบบผมเล่นไม่ดีครับอะไรอย่างเงี้ยเด็กเราก็บอกว่ารู้ได้ไงว่าเล่นไม่ดีอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะบอกรู้ได้ไงว่าตัวเองเล่นไม่ดีอะลูกบอกว่า ผมเหมือนตอนผมซ้อมอะผมเล่นดีกว่านี้
อืม
แล้วเวลาผมมาเล่นปุ๊บผมเล่นไม่ออกครับอะไรประมาณเนี้ยน้องทุกคนเลยนะคะที่เขาพูดแต่เขาน่ารักกันนะน้องอะ
อืม ครับ
คือเขา มีอะไรคือเขาพูดว่าผมแบบนี้นะครับผมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เหมือนเขากล้าพูดสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่อ่า
ใช่ค่ะ กล้าพูดใช่ค่ะทุกคนนะคะเขามีทัศนคติของเขาทุกคน
ครับ
ใช่ค่ะเพราะเรารู้อยู่แล้วเราอยู่กับเด็ก เราจะเห็นว่าอ้าววันนี้เล่นเป็นยังไงเขาบอกว่าแล้วเวลาซ้อมขยันไหมอะไรเนี่ยหนูก็จะถามแบบหนูเห็นทุกคนว่าคนนี้ไม่ค่อยขยันซ้อม
ก็ อืม
บางคนก็ ชอบเล่นติดเล่นไปหน่อยเขาก็จะเหมือนแบบเขาคิดว่าเออเขาก็ทบทวนของเขาว่า
อืมอืม
เออจริงๆนะที่โค้ชพูดถูกนะว่าเรามัวแต่เล่น เราไม่ค่อยขยันซ้อมเราถึงเล่นไม่เต็มที่อะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะคิดอะไรของเขาไปเรื่อย
เหมือน เหมือนเราแลกเสร็จปุ๊บเราก็ขมวดให้ฟังใช่ไหมเหมือนสรุปให้เขาเห็นภาพใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ แล้วสุดท้ายก็สมมติว่าคุยละเคลียร์หมดละปุ๊บพักหนึ่งก็ เดินทีนี้จับมือเลย จับมือคุยทุกคนเลย
อืม
จับมือมองหน้าอย่างเงี้ยเลยคุยทุกคนเลยบางคนยังไม่ได้คุยอะไรเลยน้ำตาแตกรู้สึกผิดไงว่าตัวเองแบบทำไมเวลาโค้ชสอนทำไม ไม่ค่อยฟังอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะถามเลยบางคนอะหนู พี่รู้นะว่าหนูไม่ค่อยซ้อม ไม่ค่อยขยันซ้อมอะไรประมาณเนี้ยเขาก็บอกครับต่อไปผมจะขยันซ้อมครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทุกคน ใช่ค่ะแต่ก็เป็นบางคนน้องไม่ดื้อส่วนมากจะไม่มีใครดื้อ
อืม ใช่ใช่เพราะดูแววตาแต่ละคนคือเขาตั้งใจ
ใช่เห็นเลยมองหน้าเราทุกคน
เขาตั้งใจแล้วก็เขาก็เหมือนกับพยายามจะพัฒนาตัวเอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ก็นั่นแหละภาพรวมเด็กๆมันก็จะมีบ้างเนาะมีดื้อมีอะไรไปตามสไตล์ของเขาอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ อืม
อ่ะคราวนี้พอมาถึงตรงเนี้ยเท่าที่สัมภาษณ์มานี่เป็นเทปของผู้หญิงคนแรก เป็นไงบ้างกดดันไหมเวลาที่เราต้องไปยืนข้างสนามเรารู้สึกยังไงบ้างวันเลยแบบเฮ้ยโค้ชคนหนึ่งเขาเป็นผู้ชายอ่ะยืนตะโกนสั่งแต่เราเป็นโค้ชผู้หญิง
ใช่ ใช่ หนูรู้สึกว่าตอนแรกเลยนะคะที่แบบว่าหนูตอนแรกที่แบบไปยืนอยู่แบบ
ครับ
ทำไมอะไรแบบจะพูดยังไงดีพี่เดี่ยวแบบ มันรู้สึกว่ามันเหมาะกับเราเหรออะไรประมาณเนี้ยแบบจะพูดยังไงดีอะ
เออ เฮ้ยกูมาทำอะไรเนี่ย <laughs> เออต้องมาเป็นโค้ชอะไรเงี้ยใช่ไหมเหมือนคิดไปเองด้วยใช่ไหมอ่า
ใช่แบบอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ อืม ใช่ค่ะ แต่มันรู้สึกไม่กดดันนะเพราะเราเชื่อมั่นในตัวเด็กเรา
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วเวลาโดนแซวเฮ้ยมาดามเหมือนมาดามแป้งมาดามอะไรอย่างเงี้ยที่มายืนคุมสนามเหมือนเขาเปรียบเทียบเนาะที่กับตรงๆเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม อืม ใช่ค่ะ ก็ดีใจนะคะที่เขาแบบว่าเออเห็นคุณค่าเราเราเป็นผู้หญิงคนเดียวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เออ อืม ครับ
ใช่ ก็รู้สึกก็ดีใจ <chuckles>
ครับตอนนี้ก็ดูเหมือนจะผ่อนคลายละไม่ค่อยกดดันละ
ใช่ ไม่
เหมือนกลายเป็นสนุกกลายเป็นส่วนหนึ่งของในสนามไปแล้วใช่ไหมเออทีมในเมืองเอฟซีมันไม่ได้มีโค้ชอย่างเป็นทางการที่เราคุยกันเนาะก็คือแต่ว่าเราใช้ในมิติที่เหมือนพ่อแม่
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
เหมือนพี่เหมือนพ่อแม่ที่คอยใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
มันเป็นอะไรยังไงแล้วเรา มันดีต่อทีมเด็กๆยังไงบ้างในความคิดของการ
สำหรับความคิดหนูนะหนูว่าหนูอะไม่ได้ตั้งตัวเองเป็นโค้ชเลยนะที่อยู่กับเด็กๆอะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
คือเหมือนเรามีลูกเพิ่มอีกอะพี่
อืม
ใช่ค่ะ
เหมือนลูก
ใช่
เพื่อนลูกมาเล่นกับลูกเรานั่นแหละอ่า
ใช่ค่ะ เหมือนทั้งทีมอะเป็นลูกเราหมดเลยหนูไม่เคยเรียกตัวเองโค้ชเลยนะพี่
อ่าอ่าอ่า อ่า
ใช่หนูจะเรียกว่าพี่บางทีก็เรียกแม่
เออ
แม่อย่างนั้นนะหนูแบบนี้นะเรียกเด็ก
เออ
ใช่ค่ะเหมือนเราอยู่กับเขา น่าจะประมาณ7-8 เดือนแล้วเหมือนเรารักเขาไปแล้วอะ
เออ
รักทุกคนเลยนะหนู
มันก็อาจจะเป็นความใกล้ชิด
ใช่ค่ะ
ที่เขาก็เอาไว้ใจเรา
ใช่
มันก็จะแตกต่างจากในมิติที่โค้ชที่เขาแบบเฮ้ยถ้าโค้ชมันก็จะอีกมิติหนึ่งที่ต้องสั่งต้องวางแผนต้องนู่นต้องนี่อะไรใช่ไหมเออ
เออใช่ใๆๆใช่ค่ะ เหมือนเรามีความรักความผูกพันความสนิทกันใช่ค่ะและยิ่งผู้ปกครองเด็กก็โอเคมากเลยทุกคน
ครับ อืม
ใช่ค่ะเหมือนเราเป็นแม่ของเด็กอีกคนเลยอะ
ครับ
มีอะไรบอกเราได้ทะเลาะกันบอกเราไม่มีเงินบอกเราไม่มีอะไรสักอย่างแบบ
เออ
เออมีอะไรมาบอกอะอยากให้บอกอะเด็กอะ คือเรารักเขาไปแล้ว
อ่า
ใช่
ก็อาจจะเป็นอีกมิติหนึงที่เห็นภาพชัดเลยนะว่าทีมหนึ่งที่อาจจะไม่จำเป็นต้องมีโค้ชเป็นทางการเนอะแต่ว่าเราก็อาศัยถ้าองค์ความรู้เราก็ศึกษาเพิ่มเติมเอามาแชร์กันเด็กก็อาจจะมาแชร์กับเราบ้างใช่ไหมก็เป็นมิติที่อาจจะเป็นต้นแบบเนาะตัวอย่างให้กับชุมชนอื่นที่เด็กอาจจะรวมกันอย่างเงี้ยแล้วอยากไปแข่ง
ใช่ค่ะ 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 อืม
เฮ้ยไม่มีโค้ชจะแข่งได้เหรออะไรเงี้ยทีมนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่า
อืม ใช่ค่ะ
อาจจะไม่ได้มีโค้ชโอ้โหเป็นทางการเป็นอลังการหรือว่าคนที่มีความรู้จริงจังมาแต่เราก็สามารถพาทีมไปแบบนี้ได้
การที่เด็กได้มารวมกันอยู่ตรงนี้คือหนึ่งเลยคือเรื่องโทรศัพท์เลยพี่
อ่า
เรื่องโทรศัพท์คือเด็กทุกคนคือโทรศัพท์นี่คือเบาเลย
อ่า
ผู้ปกครองแบบขอบคุณเราทุกคนเลยนะ
จากเมื่อก่อนนี่คือไม่รู้จะไปไหนก็
ใช่ค่ะใช่
ทั้งเกมทั้งแชททั้งอะไรมั่วหมดอ่า
ทั้งกลางวันทั้งเย็นใช่ค่ะโทรศัพท์นี่เรื่องหนึ่งเลยอันดับหนึ่งเลยโทรศัพท์คือ
ครับ
น้องไม่มีจับกันเลยไม่เล่นเลย
อืมเหมือนสมาธิมาอยู่กับในสนามในสนามซ้อม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะและเรื่องสองคือเรื่องการเรียนดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยทุกคนอย่างบางคนสอบได้ที่สุดท้ายก็เลื่อนขึ้นมาเหมือนจะอยู่ที่20ละอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะ
ดีขึ้นดีขึ้น มันเป็นเพราะผลเพราะจากอะไรหรือเปล่าแล้วเราเห็น
เป็นเพราะคือเวลาเรียนคือต้องตั้งใจเรียนหนูบอกเด็กทุกสนามว่าเวลามีสอบมีอะไรห้ามขาดห้ามลาไปแข่งบอลก็ห้ามขาดต้องไปโรงเรียนและต้องตั้งใจเรียนถ้าใครเรียนไม่ดีอยากจะมาแต่ซ้อมแต่บอลเนี่ยพี่ก็จะไม่ให้เล่นนะ
อืม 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 อืม
ถ้าจะมาเอาทางด้านกีฬาอย่างเดียวอะต้องเรียนด้วยประมาณนี้
ก็เหมือนเป็นเงื่อนไขแลกกัน
ใช่ค่ะเป็นเงื่อนไขแลกกัน
เหมือนถ้าคุณจะเล่นคุณก็ต้องตั้งใจในสิ่งอื่นด้วยใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เออเราก็จะถามเขาแบบว่าวันคราวนี้สอบได้ที่เท่าไรเด็กก็จะบอกพี่การผมสอบได้ที่ดีขึ้นที่เท่านี้เท่านี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม แต่อันนี้แชร์นะผมไปได้ไอเดียมาจากของหัวหาด FC
ใช่ค่ะ
หัวหาด FC นี่เขาหารางวัลเล็กๆน้อยๆมาล่อใจให้เด็ก
อืม ใช่
อย่างเช่นถ้าสอบดีขึ้นมีรางวัลให้นะแต่อาจจะไม่ได้เยอะหรอกอาจจะเป็นขนมอาจจะเป็นหรือไม่แกเป็นเกียรติบัตร
ใช่
อันนี้น่ารักมาก
อืม
ซึ่งเราปริ้นเองได้
อืม
ปริ้นเกียรติบัตรหรือจะให้ผมเซ็นให้ก็ได้ในนามบอลเด็กที่คุณสามารถพัฒนาการเรื่องเรียนดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้
คุยคุยกันแล้วคุยกันแล้ว
ซึ่งมันทำให้บางทีพ่อแม่เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรเป็นทางการนะที่มันจับต้องได้
ไม่ ใช่ค่ะ อืม อืม
มากกว่าที่เราแค่ชมเขาว่าเฮ้ยเขาเรียนดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมีขนมมีรางวัลมีของเล่นมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นการแลกกันซึ่งอย่างหัวหาดนะที่จริงผมพูดถึงบ่อยเพราะว่าเขาอย่างเช่นเล่นฟุตบอลแล้วต้องทำความดีกับครอบครัวด้วย
ใช่
กลับไปล้างจานถ่ายรูปถ่ายคลิปมาให้พ่อแม่ดู
อืม ใช่
อะไรเงี้ยทำให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่มิติแค่การที่มาเล่นอย่างเดียวมันมีมิติอื่นที่ในครอบครัวในชุมชนในอะไรก็ตามแต่ที่คุณเป็นจิตอาสาก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ ก็น่าจะเป็นมิติที่น่ารักเนาะที่ผ่านมาที่เห็นเด็กๆไปแข่งเนาะพาไปแข่งไปซ้อมอะไรเงี้ยมีประเด็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบโหประทับใจภูมิใจกับเด็กๆกลุ่มนี้บ้าง
น้ำใจนักกีฬา ใช่น้ำใจนักกีฬาที่สุดเลย
ครับยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
คือ ตอนแรกคือน้องมาแบบ มาหลายที่
อ่า
ตอนแรกๆก็มีแบบมีหลายที่ก็จะมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยมากเลยในืทีมใช่ค่ะพอไปอยู่ด้วยกัน
อ ม
พอไปอยู่ด้วยกันรวม น่าจะ6-7เดือนแล้วเขาเหมือนเขารักกันขึ้น
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนเขามีน้ำใจมีอะไรซื้อขนมนี่แบ่งกันตลอด
ครับ อืม
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนเราที่เราไปแข่งอะเห็นเลยนะคะในสนามเด็ก
เหมือน
ต้องขอโทษต้อง อะไรเพื่อนใช่ค่ะ
เหมือนเราก็สอนแหละแต่เขาก็แสดงออกบางทีอาจจะมาจากข้างในของเขาลึกๆด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใจของเขาเองใช่ค่ะ
อย่างล่าสุดที่ผมโพสต์ไปในเพจเนาะก็จะเห็นว่ามีน้อง
อืม ใช่
คนหนึ่งที่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่หน้าที่เขาหรอก
ใช่ค่ะ
แต่เรียกทีมงานเพื่อให้มาดูเพื่อนคู่ตรงข้าม
เนี่ย เห็นแล้วน้องตัง
<laughs> ทั้งๆที่จริงๆจังหวะนั้นมันต้องเป็นกรรมการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่กรรมการเขาจะประเมินว่า
อืม
จะต้องเรียกทีมแพทย์ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่น้องมันเห็นเพื่อนเจ็บปุ๊บเรียกมาเลยนั่นคือสิ่งที่เขาแสดงออกขึ้นมาใช่ไหมและสุดท้ายอยากเห็นน้องๆชุดนี้กลุ่มนี้
ใช่ค่ะ ใช่
ไปถึงจุดไหนยังไงครับ
อยากเอาใจจริงเลยนะบางไอ้น้องทุกคนในทีมคือเขาชอบเขารัก
ครับ
หนูอยากให้น้องไปถึงแบบทีมชาติเลยอะพูดเลย
อืม
ใช่เพราะมันมีหลายคนที่เขาเล่นบอลดีเขามีโอกาสตรงนี้ใช่ค่ะอยากให้เขาไปสูงๆแหละพี่ก็หนูก็จะพยายามทำให้
ครับ
มันโอเคที่สุดพาเขาไปให้ถึงที่สุดแค่นั้นแหละค่ะ
มีคิดที่จะปั้นรุ่นเด็กๆขึ้นมาบ้างไหม
ก็มีนะคะวันนี้แฟนไปตัดผมมาก็เหมือนจะมีน้องๆแอบถามแต่เด็กป.2 ป.3
อ๋อก็ยังห่างรุ่นกันอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะมันห่างมากเลยแต่สมมติว่าน้องบาสน้องตังหมดรุ่นอายุ13 แล้วก็จะมีต่อ
ครับ ครับ หมายถึงว่ายังมีรุ่น
มี ยังค่ะยัง
12 11
เนี่ยในทีมเนี่ย
อ๋อในทีมก็ยังมีอยู่โอเคสบายใจ
ใช่ค่ะในทีมเหมือน ใช่เหมือนมีน้องตังกับน้องบาสแล้วก็เหมือนอีก2-3คนเองที่ออกนอกนั้นยังพศ55ยังเล่นได้อีก
<laughs> ที่หายไป โอเคก็แอบสบายใจที่จริงแอบเป็นห่วงเพราะว่ารายการบอลเด็กของเราคือเดี๋ยวต้องมีการปรับรุ่น
ใช่ค่ะ
คือหลังจากจบเมษาโอเพ่นเสร็จปุ๊บเราจะต้องปรับกลับมาเป็น 80เพื่อให้ตามกับน้องๆประมาณป.6
ใช่ ใช่
อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะยังมีอีกรุ่นหนึ่ง
ก็ โอเคอย่างน้อยก็สบายใจก็เชียร์ให้แอบถ้ามีน้องๆที่รุ่นต่ำกว่านั้นน้องก็พยายามชวนเข้ามา
<chuckles> ค่ะ
เพื่อให้มันต่อเนื่องที่จริงอยากให้อยู่เป็นครอบครัวด้วยกัน
อืม
เนาะในทุกๆทีมแหละครับที่เด็กผลัดใบไปแล้วก็เอารุ่นใหม่ขึ้นมาอาจจะทำใจยากนิดนึงเพราะบางทีเราผูกพันกับรุ่นแรก
ใช่
ผมก็เจอเหตุการณ์นี้มันก็ต้องรุ่นต่อรุ่นแหละไล่มาเรื่อยๆถ้าเรายังสนุกกับมันอยู่
ใช่ค่ะยัง
เนาะก็อยากให้ทำไปด้วยกันแล้วก็ไปสนุกไปด้วยกันทักมาพี่ผมอยากแข่งฟุตบอลแบบนี้อยาก
ใช่ ยินดีค่ะ
พูดถึงยังไงเขา
ก็ยินดีนะคะถ้าสมมติว่าอยากจะมาอยู่ทีมเดียวกับเราก็ยินดีค่ะไม่มีโค้ชไม่มีคำสั่งไม่มีอะไรสักอย่างแค่คุณตั้งใจมีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายของคุณ
ครับแล้วถ้าเป็นสมมติเราเป็นบ้านอื่นสมมติ
ค่ะ บ้านอื่น
จังหวัดอื่นเลยภาคอื่นเขาอาจจะดูเราก็ได้เพราะอันนี้มันเป็นสื่อออนไลน์เนาะถ้าเขาจะเกิดขึ้นแบบนี้อยากให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
อืมเขาอยากทำ ใช่ค่ะ ทำเลยค่ะถ้าใจรัก <chuckles> ใช่ทำเลยค่ะถ้าใจรักไม่ต้องมีโค้ชก็ได้ค่ะแค่เรามีความรู้ใส่ใจเด็ก สอนเด็กพัฒนาเด็กไปด้วยกันค่ะ
ก็คือพยายามรวมเด็กไว้ให้เนาะแล้วก็ดูแลเขานิดนึงเพื่อไม่ให้เขา
ใช่ค่ะ รวมเด็ก ใช่ค่ะ ดูแลใช่
เจอปัญหาเจออะไรก็ดูแลเขาไปเนาะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับในเมือง
อืม
FC แล้วก็หวังว่าน้องๆจะได้ชูถ้วยสักใบหนึ่ง
สนามนี้แหละค่ะ
เนาะเพราะจริงก็สัญญากับน้องไว้เดี๋ยวพี่จะทำกราฟิกขึ้นเพื่อให้น้องได้ถือถ้วยไม่ว่าจะรางวัลไหนก็ตามสักครั้งหนึ่งเพราะว่าเห็นความตั้งใจของน้องแล้วก็อยากให้น้องประสบความสำเร็จจริงๆเนาะก็เป็นมุมมองครับเป็นมุมมองทัศนคติเนาะของโค้ชนะครับซึ่งเป็นโค้ชอาจจะเป็นโค้ชผู้หญิงแต่ไม่กี่คนในเครือข่ายเรานะครับที่ทำกับน้องๆทำกับเด็กๆของเรานะครับก็คิดว่าน่าจะมีทัศนคติบางอย่างที่น่าจะไปทัดกับหลายๆคนเนาะหลายๆชุมชนหลายๆทีมที่ทำทีมฟุตบอลเด็กขึ้นมาเหมือนกันเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับทั้งของในเมืองนะของโค้ชกานต์ด้วยแล้วก็ น้องๆหลายๆทีมที่อาจจะดูนะเทปนี้อยู่นะครับ EP นี้อยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะแล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะครับสำหรับ EP นี้ต้องขอขอบคุณนะครับโค้ชกานต์ของในเมือง
ขอบคุณค่ะ
FC เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับจะเป็นใครอย่างไรเดี๋ยวเราคอยติดตามดูนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ